นี่ลุง
ครับ อะไรเอ่ย
ของขวัญจากลูกสาว
ครับ
น้องมะลิ
น้องมะลิ
แอนแอนแอนน้องมะลิอยู่ลำพูน
น้องมะลิละปูน
เจ้านี่
สาวงามลูกเจ้าแม่จามเทวี
<laughs> ลูกแม่จันสวยตัว
<laughs>
ลุงปาดเลยเนาะลุงเนาะ
ครับ
ปาดเอ็นเนาะ
อะไรอย่างเอ่ย
ปาดพ่อกะ
ครับ
เนี่ยพอมันมีอย่างไรนี่ ว่าลูกสาวน้องมะลิส่งอะไรมาให้คุณแม่อ้าว ก็นักขนาดลุง
ครับ
เปิดตั้งใดนี่ ลุง
แกะเรียบร้อย
ลุงทายสิว่าอะไร
ขนม
<laughs> ขนมคนใหญ่ <laughs> มา
<laughs> อะไรเอ่ยแท
แล
ม้
วนี่นี่นี่ลุง
ครับจกออกมา
นี่ลูกสาวส่งอย่างมาให้
โอ้โห
แม่สวย
เยอะแยะเลย
โอ้อันนี้เป็นเพราะว่า
ปลามีงา <laughs>
<laughs> ปลาหวาน
อ๋อปลาหวาน
ค่ะอันนี้ปลาหวานอันนี้ปลาหมึก
อ๋อครับ
ปลาบึก
โอ้ของอร่อยของแปลงนะเนี่ย
ลุง <laughs> ใช่หนังจีปลาหมึก
<laughs> โอ
<laughs> นี้
ย่
มอทั้งนั้นเลย
โอ้หลายอย่าง
อะไรย่างหู ลุง
ครับ
ปลาทูหอม
โอ้โห
วันนี้เนาะ
โอ
ลูก้สาวซื้อให้แม่กินเนี่ยไปทอดกุ้งเป็นปีพะน้องลุงเนอะ
ย โอ้ ไม่สวยจะออกมากี่เดือนละตัว
นี่นะ <laughs> นี่ลุงมักอยู่แล
โอ้เหมาะเหมาะเห้มาะเหมาะของลำฮะของโปรด
วนี่นี่ ฝากมาให้ปลุงตัว
ของลำของโปรดทั้งนั้นเลยไอ้นั่นนี่คืออะไร
จ้า เอ็นเอ็นเอ็นอันนี้
อ่ะเปิดมาดูสิ
กันเนอร์ เนอร์ FC อ้าวลุง
ครับ
ใส่ถุงไว้เป็นยังพอน้องมาเข้าไปใกล้นี่ อะยังแม่คงยังหันเด้อ
อันนี้คือ หนังไก่ทอดคุณอมร
ป้าจู เนี่ยลุงถ้าจะนำขนาดโอ
ปะโทษ อันนี้
้
นี่ FC ดูนี่นะครับ
น้องมะลิทำแบรนด์เป็นของตัวเองเลย
โอ้โห อ๋อนี่นะหนังไก่ทอดคุณอมร
เจ้า
นะครับน้องมะลิเพื่อจำหน่ายขายอยู่นะครับ
โอ้แต่บอกว่าเต้าใดนะลุงเนาะ
ครับบอกราคา
บอกว่าถุงเต้าใด
เดี๋ยวปะน้องมะลิถามน้องมะลิขายที่ไหนตั้งใดบุฮูเนอร์
เจ้า เจ้าโอ้ถ้าจะลำขนาด
ครับ
นี่แม่จะเอากินนะลุงเนอะขอบคุณหลายๆเนอะลูกสาวน้องมะลิ
นี่ กัน FC ดูโลโก้นี่ไว้นี่
เจ้า นี่เจ้านะปันท้องว่าหนังไก่แคบไก่
หนังไก่ครับหนังไก่ทอดนะ
เจ้า เหมาะขนาดขอบคุณลูกสาวนักๆเนอะป้าของกินนะเจ้ามาเฮ้อแม่ทิพวรรณนะเจ้ากับพ่อลุงตัวย เย้ ขอบคุณมากๆเลย บึด จัดการจี้เลยนะลุงเนาะ
ครับโอ้โห
<laughs> ขอบคุณเจ้า
เหมาะเหมาะ
FC นี่ขอบคุณลูกสาว
ขอบคุณน้องมะลินะคะ
เจ้าขอบคุณด้วย เรียบร้อยจัดการบึดเซ็ตแน่
อร่อย อร่อยทั้งนั้นเลย
เจ้า
ขอบคุณน้องมะลินะครับ
ขอบคุณลูกสาว ของคุณแม่ ขอให้ร่ำให้รวย ขายดิบขายดีเนอะ ได้กำไรวันหมื่นวันแสนวันล้านนะลูกสาว
นะครับ
เนี่ย เจ้า
หนังไก่ทอดคุณอมรนะครับ
เจ้า มีเบอร์โทรตวยเนาะ
โอ้ เบอร์โทรก็มี
เออ นี่เบอร์โทรก็มี นี่ลูกสาว
ต๋าบ่ใค่หันถี่จ้ะ
เจ้า นี่ ต๋าแม่ก็น้อยเหียนะเจ้าเนาะ หนังไก่ทอดคุณอมร ฝากตวยนะเจ้า เอฟซี กิ๋นแล้วติดใจ๋อย่างใด แม่จะทักไปหาลูกสาวนะเจ้า ขอบคุณมาก ขอบคุณค่ะ